โอเคครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู เอฟ อาร์ สองร้อยสิบครับ หกล้อลากพ่วงครับพี่น้อง เสียแมนครับโอ้ต้องขอบคุณไปยังเสียแมนมากๆเลย งานหินคลุกครับเทแบบไม่ต้องดันนะพี่น้องเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าเขาเทกันแบบไหน เทหินแบบไม่ดันนะ เออผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน จะพาเพื่อนๆมาดูหน่อยสิ ฝีมือ โอ้แต่นี่ครับเขาใช้โซ่แบบล็อกปากนกแก้วข้างหลังเลย ไม่ต้องดันครับ เทเส้นนี้แหละ อุ้ย โอ้ล็อกลูกแล้วครับ อืม หกล้อพ่วงครับ เขตหนองบัวลำพูนี่ค่อนข้างจะเยอะครับหลายอีหลีพี่น้อง มาสองพ่วงแล้วครับ เทแบบไม่ต้องดัน เทแบบไม่ต้องดันครับ ต่างล่ำไหมต่างล่ำไหม เอ้าเทเลยบ่ดิ โอ้สายไฟ ไปแล้วครับ เอ้าไม่ออกครับ แม่งว่ะ เทแบบไม่ต้องดันครับ จวดอีเหลือโอ้เอาพ่อพ่อพ่อก่อนไปเลยไปเลย ไม่ต้องดันครับ เขาจะมีโซ่ล็อก ล็อกฝาท้ายครับ แม่งดีดีว่ะ รถไถบ่ได้แหบหรอกครับรุ่นนี้ ทีมงานเสียแมนครับโอ้ย จวดอีหลีพี่น้อง ไปเลยไปเลยแล้วเปะ โอ้เจ้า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  เออ โอ้สุดยอดดีครับบ่ต้องดันเลยพี่น้อง ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ย โอ้แน่นอนนี่ดีว่ะ เจ้าเจ้าเจ้า <laughs> โอ้ เรียบร้อย เอา พวงที่สองครับ
รถไฟดับเด้มันจะได้รถการลงไป
เพื่ออะไร
จีเขา
โอ้ยแล้วยังหันละ
รถไฟดับรถเด้
เออ อู้ฝีมือครับ นี่ คืออยากได้นะได้บางนี่เขาล็อกโซ่ได้แบบกะระยะได้เลยเนาะ เจ้าเลยครับ เจ้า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  หกล้อพ่วงครับเมืองหนองบัวครับ โอ้สุดจัดครับ โอ้ เดี๋ยวเลย
เรื่องกอโซ เอาเป็นของเป็นกอโซ
เดี๋ยวเป็นคนก่อโซ่กันครับ โอ้โหมันกลับมาเลี้ยวรถตัวนี้
แย่เลย
อ๋อเราไปยังไงบ้านี้
เราจะข้างไหนมั้ง
โอ้ยแล้วก่อโซ่กันครับ มาอีกอยู่บ่ครับนี่มีอีกพวงหนึ่งมาอยู่บ่ อืม โอ้ มาพวงที่สองครับ อ๋อหนึ่งสองสามเอ้ยอยากได้นะได้บางครับผม อืม โอ้ แจ๋วเลยครับ ก็ต้องดันพี่น้องเฮ้ยเข่าทาเลยป่านนี้ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว <laughs> โอ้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 มีโยกมีโยก โอ้ สุดจัดเลยครับ เรียบร้อยครับหมดลูก แก้ว ว้าว โอ้สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยพี่น้อง เสมอเป๊ะรถไถบ่ได้แหบเลย นั่นมาจะนัด เอาเขาไว้ยังสีแล้วบ่นี่ อู้หนาอยู่เลยนี่
เขาก็ยังดีมันก็ยาไปเองว่ามันลุกลงอยู่นี่ ว่าส่งกันยังมามันบางเลยบ่
หนาอยู่เลยนี่
ทำนี่ละ ซึ่งก็จะปลูกต้นนี้
อุ้ย โอ้หกล้อพ่วงครับ เขตหนองบัวนี่เยอะ สิบล้อแท่นเตี้ยก็เยอะเหมือนกันลากลากลูก โอ้แถวนี้รถพ่วงเยอะครับ บันเมียมันเอาประเทศใส่บันนี่
ไม่
อ๋อไปทางหุ่น
ไม่ไม่หรอกขั้นหนึ่งในวันของอยู่
โอ้มาอีกแล้วพ่วงหนึ่ง เรียบร้อยครับ ไปหาหมองกลับรถบันนี่ สวยดีครับแถวนี้จะเน้นเป็นรถห้างซะส่วนใหญ่ เออ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งดินหรือว่าลากพ่วงนะครับ เขาจะเน้นไปที่รถห้างเลยแถวนี้ เรียบร้อย
เอาเดี๋ยวผมอยู่ให้เดี๋ยวผมอยู่ให้
ยู่ยู่นั่นยู่ <laughs> เทอย่างหนาเลยครับนี่
เออมันลงหนาคนเนาะ
ว่ามันสี่สิบเส้นหมด <laughs> ในแบบ ในแบบบอกว่าห้าเซนครับแม่งหนาบ่หนามอไซค์ไปบ่ได้เอา บุญได้อยู่ทรงเราหอดปากทางหุ่น
มันต้องกินไรมาไล่อีกทีนึงอะนะ มันมันหนาคักโพดนะ
<laughs> มอไซค์จนไปบ่ได้ไหม อ๋อกลับรถออกมาแล้วครับไม่ ป๋ามาสั่งเองเลยครับนี่ <laughs> โอ้ลมแรงหน่อยครับขออภัยครับผม เดี๋ยวมีอีกพ่วงหนึ่งครับกำลังตามมา โอ
มีช่ว้ยเดี๋ยวมันมีเงินบ่ได้มีเงิน
อ่ะอีกพ่วงกำลัง กลับตามออกมาครับ ลมแรงนะครับ โอ้เทได้ฝีมือมากเลยครับ
โอ้
โอ้ยผมนี่แหละครับ
อืมคันนี้มาอีกพ่วงครับเป็น โดมินีเตอร์หรือเปล่า เป็นคอกสูงครับวันนี้หกล้อพ่วงเหมือนกันนะครับ
บอกลูกน้องพ่อละ
เส้นนี้จะ
จักรยานแหม
เอาแต่ตัวลูกเทเพราะว่าตัวแม่จะเอาเข้าไปเทอีกเส้นหนึ่งครับ
แต่ว่ามันจะบอกง่าย มันไกล
โอ้หกล้อพ่วงเยอะจริงๆครับเส้นนี้
โอ้เลือก
นี่ก็
แม่ปุดาว่าเปล่าว่ามันหลอกหน้า
นายกมาคุมงานเองเลยครับผมต้องขอบคุณไปยัง ท่านนายกด้วยครับผม
กูกับคุณสาหน้าเรา
อ๋อ ถึงเวลาเทแล้ว อันนี้จะเทแต่ลูกครับตัวแม่เขาจะไปเทอีกเส้นหนึ่งนะพี่น้องนะเอา โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ฝีมือมากเลยนะ แต่เขามีโซ่ล็อกครับ โอ้พอดีเลย อันนี้พอหนาแห้งหรอกครับนี่พอดี พอดีพอดีอันนี้พอดี ครับอันนี้พอดี
ยันก็เดินไปยันก็ ไหนสิ เนี่ยนะอะไรยันพวกจุด
โอ้คันนี้คอกสูงครับ แจ่มเลย อู้เดี๋ยวย่างไก่ไหมคันนี้ไหม โอ้ ดูนะ มืด เดี๋ยวย่างไก่วะคันนี้ แจ๋วเลยครับอือ อ่ะโอเคครับผมต้องขอบคุณทีมงานเสี่ยแมนด้วยครับเนาะ รอติดตามกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ